สตีเวนสัน คัมแบ็ก โดยล่าสุดนั้นชาเคอร์ สตีเวนสัน แชมป์โลก WBC รุ่นไลท์เวท ได้ออกมาเปิดเผยกับ boxing scene dot com ว่าเขาจะกลับขึ้นสังเวียนอีกครั้ง หลังจากในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขาได้ประกาศ retire จากวงการมวยโลก แต่ล่าสุดเขาได้เปิดเผยว่าผมจะกลับมาชกในวันที่ หก กรกฎาคมนี้ ผมจะเป็นนักชกที่เก่งที่สุดในการชกมวย ซึ่งสตีเวนสันเขาได้เปิดเผยว่าเขาจะขึ้นชกใน fight หน้าที่ Prudential Center ในนวร์ก นิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา แต่ยังไม่เปิดเผยคู่ชกของเขาในเวลานี้ สำหรับสตีเวนสันหลังจากเขาประกาศ retire เขาก็เข้าโรงยิมฝึกซ้อม และเวลาว่างของเขาก็ไปพูดคุยกับทางยอดนักชกปอนต่อปอนอย่างเทอร์เรนซ์คอฟอร์ด รวมไปถึงอดีตยอดนักชกอย่างอังเดวอร์ด อดีตแชมป์โลกสองพิกัดรุ่น เพื่อหาทางแก้ไขฟอร์มการชกของเขา ให้ประทับใจเหล่าแฟนมวยมากขึ้น ซึ่งสตีเวนสันยังได้กล่าวว่า ผมจะเป็นตัวของตัวเอง และทำสิ่งที่น่าตื่นเต้น และเป็นนักชกที่เก่งที่สุด ผมจะออกไปและขึ้นสังเวียนในวันที่ หก กรกฎาคมนี้ ผมตื่นเต้นมากกับการที่จะกลับมาชกใน fight นี้ สตีเวนสันบอกกับ boxing scene dot com นั่นเอง